ครับมื้อนี้พี่น้อง รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนดวง เปลี่ยนดวง เปลี่ยนโหงวเฮ้งใหม่นะครับ เปลี่ยนโหงวเฮ้งใหม่มื้อนี้มาเปลี่ยนหลังคาคือแบบว่า FC เรียกร้องว่าบอสบิ๊กทำผมทรงนั้นทรงนี้สีนั้นสีนี้ บอกซื้อซัก คอยเดินทางไม่ให้ผมไก่ครับไก่แน่มื้อนี้ขอจมแน่ถ้าไปยังมาตั้งร้านอยู่ไก่แท้กับว่าไก่แต่ว่า คนอื่นเขาอยู่ใกล้อยู่กรุงเทพพัทยามันใกล้เรามาจากขอนแก่นไง เราบินมาจากขอนแก่นเพื่อจะมาทำผมร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้ที่เขาว่าดังมาก ร้านนี้คืออินฟูมารีวิวเยอะมาก แล้วเราล่ะ เราก็อินฟูใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องตามมารีวิวนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนี่เลย คุณนายแม่ซาลอน คุณนายแม่ซาลอน อยู่ข้างๆร้านดังเลยอะรองเท้ามือสองเกรดเอพรีเมียมนะครับ เอาอย่างนี้ขออนุญาต ไปเลือกสีผมก่อน วันนี้อยากให้ผมทำสีอะไร คอมเมนต์เข้ามา ฟ้าม่วงชมพูเขียว เหลือง เม้นเข้ามา ดันโดยมาจากขอนแก่นไม่เห็นผมยากเอา สวัสดีครับ เอา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะบอกกัน เอา
เอา
เจ้าแม่อยู่นี่เย่
เอากันดิด้านเฮ็ดผมข่อยเนาะข่อยกับมัดเบิ้งดูแลน่ะเนาะ
เจ้าหูบวาไปตามมาจาก TikTok
อุ้ย
พออยู่ขอนแก่นเขาก็ได้แบกสังขารแม่อยู่นี่
อ้ายขอบคุณ
เนี่ยว่า influ มารีวิวหลายเห็นพนันผู้นี้มารีวิวก็อยากมีผมสวยๆเนาะ
ใช่ต้องทำผมก่อน
อันนี้คือร้านพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
คุณคือเจ้าของร้านรองเท้ามือสองแม่ค้าลุงไม่ใช่เหรอ
ใช่ อ๋อใช่ค่ะ
นี่คือเจ้าของร้านรองเท้ามือสองแม่ค้าลุงแต่ตอนนี้คือเปิด
เปิดร้านคุณนายแม่ซาลอนอีกร้านหนึ่งอยู่ติดกันเลยห่าง
จริงเหรอ
ใช่โอ้
ของบงหมูเนาะมันเป็นร้านผู้ใดคือนั่งเครื่องมาพอดีมีงานแถวกรุงเทพพอดีก็เลยว่าเอ้ามาดูชั่วโมงกว่าๆมาทำผม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้อยากทำผมแบบว่ามีอะไรแนะนำไหมฮะ
มีทำสีไหมตอนเนี้ย
เราอยากเปลี่ยนโหงวเฮ้งไงช่วงนี้ดวงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีแต่คนมาดราม่าว่าให้เราน่ะ
หรอ
เราเปลี่ยนสีผมอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
ได้ได้ต้องเปลี่ยนหลังคานะเปลี่ยนลุคเปลี่ยน
สีไหนใหญ่ตอนนี้ก็เห็นเบื้อง
เออเอาทาสีมาให้เล่าเบิง
ไหนเบื้องไหน เบื้องไหนแน่เบื้องไหนแน่
ได้เลยอุ้ยมันยาวแล้วนะเนี่ยโอ้
อะไรยาว
ผมยาว
อ๋อโอเค
เลือกเลยทีเนี้ยเลือกจะเอาสีอะไร
ไหนเมื่อกี้นะสีเจ้าแนะนำก้อยสีอะไรนะ
เออมอคค่ามูดไหมพี่ตา
มอคค่ามูดไหนดูซิมอคค่ามูดคือกาแฟบอ
เออคล้าย
เออเอาสว่างขึ้นมานิดนึงดีไหม ได้
ๆอ่า
อันนี้ก็ดีอยู่
อ่า
เอาสีนี้
แล้วตอนนี้มีโปรด้วยนะ ทำสีทุกความยาว 999 บาท สั้นเท่านี้ยาวเท่านี้ก็ 999
เดี๋ยวนะ
ยาวเท่านี้ก็ 999 มีโปรเด้
ดัดยืดย่อมนี่ยังกับ
เออเอาโปรไปเลย 999 ราคาเดียว
999
ดัดก็ 999
เมาส์ดิ
เหมาไปเลยจ้ายืดก็ 999
คอยถามแม่ว่าเจ้าเฮ็ดธุรกิจนี่เฮ็ดเอาสังคมเหมือนหรือยัง
ให้ดาวสังคมอยากได้ลูกค้าแบบเราบางทีอ่ะเราไปทำผมบางเนี่ยหมดเป็นหมื่นนะบางทีอ่ะ
พี่น้อง
เออแต่ไม่ใช่ว่าของไม่ดีนะของดี
เพราะนี่คือเจ้าของร้านเสริมสวยซาลอนผมก็เลยขออนุญาตจัดเรียนเลยป้า ด
เห็นไหม
กระสมมันเปิดร้านนี่หรอกที่ร้านอันนี้ทำที่ร้านแล้วหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยคือมีโปรอะไรบ้างเนี่ยผมแบบเนี้ย
เออเรามีบำรุงก็มีทำเคราตินยืดดัดซอยอหย่างก็แล้วแต่โปรละคะแต่ประหยัดมากหลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยเนาะ
มีโปรแต่ถ้าใครไม่อยากได้โปรอยากได้แบบวิเอาดีๆก็มีหลัง
คือมีราคาแบบโปรธรรมดาด้วย
ใช่มีหลายเกรดให้ลูกค้า
พรีเมียมก็มีเลือกเลย
แมนไม่ใช่ว่ามีแต่ของถูกของดีของแบบ
บางคนแบบว่าไม่กล้าเข้ามาอุ้ยแพงบ่นี่สูราแพงบ่นี่แพง
ใช่โอ้ยเห็นร้านเลยโอ้ยจัดหรูหรายันแพงบ่แพง
บ่แพงเนาะ
ตัดผม300 บาท ตัดแบบงามโอ้ยสร้างนี่
นี่ถามว่าช่างคุณ
ทีมงานมืออาชีพเลยนะคะที่นี่
จะไปดึงตัวสร้างมาจากของทีม
โอ้ย
มีแต่ตัวแบบ top top ยินข่าว
ตัวตึงตัวตึง
เขาแหงซาอยู่ร้านนี่เดี๋ยวสร้าง top top มาอยู่พัทยาเบิร์ด
แมน
มีคิวไหมช่วงนี้พี่คิวแน่นมาก
คิวแน่นมาก walk ต้องจองเด้อต้องจอง walk in บางคนไม่ได้ทำเลยนะ ต้องจองคิว
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยไปดูบรรยากาศเลยคนเต็มร้านหมดนะครับผม
ต้องจองคิวนะจ๊ะ จองก่อน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด8โมงถึง4ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด แล้วก็เดี๋ยวแอบกระซิบเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะมี
อย่าบอกแห้งกระซิบขึ้นมาต่อได้ยินเลย
ว้ายเดี๋ยวจะมีสาขาใหม่อยู่บอวิน
เฮ้ย
เร็วๆนี้สิงหานี้สาขาใหม่บอวินเจอเลย
สาขาสองเหรอพี่
สาขาสองเจอเลย36เก้าอี้ ที่นี่มี16เก้าอี้ ที่นู่นร้านใหญ่เลย
รอบหน้าผมต้องไปบอกวินอีกไหมนี่
ต้องไปนะ ต้องไปไปเจอมาให้แน่เด้อ
ขอลองด้วยว่าแถวบอวินนี่คือไก่แล้วเด้ออย่าไปเปิดเขาพูดเก็ตด้วยมันเด้อบ่ไหวเด้อเราต้องบินไปด้วยมันนี่จริงๆแล้วอ่ะคือร้านพี่สาวเปิดแต่เราไม่รู้ว่าเรามาเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคนรีวิวเยอะเสียหนาเท่าไหร่ดอกเนาะเราลองดูอยู่
แน่นอนอยู่แล้ว
นะครับเอาใหญ่ไปเฮ็ดอันเนี้ยอยากเฮ็ด
ไปเดี๋ยวทีมงานสระก่อนเนาะหรือว่าทำสีโอเคเดี๋ยวไปปรึกษาสร้างเลยประเด็น
ปรึกษาแพทย์แพทย์ด้านผม
ปรึกษาแพทย์ก่อน
เตียงเยอะมากทุกคนนึกว่าคลินิกด้านผม
พร้อมผ่าตัดแล้วใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเตียงสากก็ห้าเตียงแล้วเธอนอนเลยบอกไอ้หือ พี่น้องเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง หลังคาใหม่ล่าสุดนะครับพรุ่งนี้พอดีเลยเจอออกคอนเสิร์ตที่กรุงเทพนะครับ รอชมกับชุดใหม่แล้วก็สีผมใหม่นะครับวันนี้มาทำที่ คุณนายแม่นะครับคุณนายแม่บอกเลยว่า นี่ไงฮะคุณนายแม่ซาลอนไหนคุณนายแม่เป็นไงบ้าง
จ้า
สีโอเคไหมนี่ถูกใจไหมนี่
ถึงใจบอ
ไฟถูกใจเมื่อเราไฟมาก
มาแค่
สีนี่คือโอเคมากเลยพี่น้องทำให้หน้าเราสว่างผิวเราขับผิวด้วย
อ่า
จริงๆแล้วเรามันหน้าตาดีทำสีอะไรมันก็ดีหมดแหละบวกกับร้านเราทำดีด้วยแหละเนาะ เห็นไหมล่ะขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เปเวอร์แล้วก็วันนี้ทำไมไม่รู้ผมแบบ
อืม
หลับดีแห้งพี่น้อง
อืม
บริการทุกอย่างประทับใจนะครับผมใครมาแถวพัทยามาเลยพัทยาใต้นะครับบอกเลยว่าอยู่พิมพ์มาเลยเนาะอันนี้คือ
คุณนายแม่ซาลอน
คุณนายแม่ซาลอนซื้อมาเลยตึ๊ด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 
ใช่ หอดร้านเลย
walk in ได้ไหม
walk in ก็ได้แต่ว่ามันอาจจะจองดีกว่า อ่า
จองดีกว่า
จองดีกว่า
จองดีกว่านะครับผม
จ้า
สำหรับสีผมใหม่เป็นยังไงบ้างคอมเมนต์เข้ามาชอบกดหนึ่งไม่ชอบกดหนึ่งบางครั้งให้กดหนึ่งทุกอันนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับติดตามได้ที่เพจได้บ้างนะ
เพจคุณนายแม่ซาลอนแล้วก็ TikTok คุณนายแม่ซาลอนนะคะ โอเค
แนะนำถ้าจองแล้วหน้าก็จะเป๊ะเรื่องเวลาเนาะ
ใช่
ถ้าไม่จองได้ไหมได้อยู่แต่อาจจะนั่งรอ5 นาที 10 นาทีหรือมากกว่านั้นเนาะ
อ่าใช่ ใช่
โอเคนะครับอย่าลืมมาที่นี่นะครับผมดัดย่อม
โอ้ยมีโปรด้วยทำสี
ตัดตึ้งตึ้ง
ยืดผมดัดผมโปร999 999 บาท โอเค
ถูกมาก
ถูกจริงๆแล้วทำ
บุฟเฟ่เวอร์นึกว่าหมูกระทะ
ดูความยาวด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละฮะ
ยาวขนาดนี้ก็999
999แล้วนี่พี่น้อง 999โอเคนะครับบ๊ายบายค่ะ
ใช่